สบายดีพี่น้องมาจะคุยทุกคนนะจ้ามันนี่อ้นกับ เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ เห็นเลยพี่น้องหน่อไม้นี่ มาน้ำเบาเต้แล้วก็สาวกุ้งพี่น้องสามคน ได้อยู่บ่ อันนี้ก็ แหนงมาอะไรพี่น้อง เท่าได้อยู่พี่น้องคันหากันเลย เป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะพี่น้องเลย มันเป็นหน่อไม้ไผ่บ้าน ได้แล้วพี่น้องมัน แหนงน้อยมันเขาก็เอา ป้าบเต้ได้หน่อใหญ่แท้ โอ้ โอ้ได้หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้องแหนงมันอยู่เทิง เอาสิเอาเสียมเกาะเอา หน่อไม้นี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ไผ่บ้านเลย ลงมาแล้ว มีแมงแคงก็ขึ้นเหี่ยวแล้วก็มี ขึ้นเหี่ยวแล้วก็มีพี่น้องไอ้หน่อไม้ หันมาก่อนนี้ มันก็จะขุดเอาแต่นอมันก่อจะอยากปีน ที่มาเอาหน่อไม้พี่กุ้ง นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ เห็นอีกแล้วเดี๋ยวอดจะเอาเสียมสับเอา มาพี่กุ้ง พี่น้องเห็นว่าหน่อมันเนี่ยอดสิซับเอา หน่อไม้ ซับหน่อซับหน่อ เสียงรถหมูไก่โอ้หอมดิพี่น้อง ได้แล้วหน่อใหญ่หน่อหนึ่งเห็นไหมพี่น้องมันมาขึ้นเหี่ยวแล้ว
หน่อใหญ่
ขึ้นเหี่ยวแล้วเอา
หน่อเหี่ยวมันแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วนี่
อืมยังอีกหน่อหนึ่ง
แล้วเขาจะสอบมัน
มี มีแหนงมันพร้อมนะ
มีแหนงน้ำเมา
แหนงมันทิดว่าง
นี่ เอานอนนี่ก่อน
หน่อทางในนะ
เอานอนนะคะจะเอา
เป๊ะเดียวเลยแหนงมันกับหน่อ
เจ็บหน่อไม้น้ำนี่สิ
ก็ได้ปะป๊า
ก็ได้จำได้ เอ๊ะ
ได้แล้ว <laughs> ยัง
งานงาน ต้องใส่เวลา เพื่อที่ได้กินหน่อไม้ใส่เวลาพี่น้องเลย
มันเป็นหน่อไม้หนามเนาะป้าหน่อไม้เพบาน
นี่ เกาะ เดี๋ยวลงมาแล้ว เดี๋ยวสิได้ บ่ได้ง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย ลำบากพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ คือหาหน่อไม้หลายมันบ่แม่นมันบ่มีน้ำเด้ หน่อไม้มันมีน้ำมันก็สิหายากนะจักหน่อย ขึ้นเหี่ยวเนาะ
แหนงเหี่ยวมัน
เหี่ยวแล้ว
อีกแหนงหนึ่งแหนงน้อยมัน
น้อยบ่
โดยเด้
หน่อไม้ก็ได้หลายเติบไปเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ ได้หลายละเดี๋ยวพอแกง
ช่องบ่ป้า
เราจึงซ้อมเอาก่อนเอาอีกก่อนแล้วจึงเอาไปออกไปซ้อมเบิ่งได้บ่
จับในความบันไว้
จับยัง
ว้าวตุ๊บ่เห็นบาทเลย มาบาทสุดท้ายเลย จับคนแบบเก่าแหละ
สบายดีพี่น้องมาต่ออีกแล้วพี่น้องเด้อมาต่อ จากเฮาหามาแล้วกะสิมาแกงมาต้มจืดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านนะพี่น้องเด้อนี่ หน่อไม้ไผ่บ้านอ้นก็ได้แพ้พี่น้องไปหาหน่อไม้น่ะน้ำหน่อไม้ขูด ได้แพ้มาน้ำหน่อไม้ขูดพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแกงหน่อไม้ สู่ เอฟ ซี กินนะจ้ามามามาสุขุทุกคน แกงคือเตาแก๊ส แกงอยู่ห้านนะพี่น้องเด้อห้านเจติม มาแกงสู่เพิ่นกินอยู่ห้านเพิ่นพี่ละ อ้นก็ได้ใส่ซีนหมูลงไปกับสีขั่วพี่น้องแล้วก็ใส่ มะพริกรอลงไป ใส่น้ำยานางลงไป ใส่น้ำยานางลงไป ละลาย คือพริกรอไม่ซีนหมูลงไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะเครื่องแกงเลยพี่น้องอันนี้ก็คือผัก คะ ผักเน่าผักสะอมแล้วก็มียอดหมักอื้อพี่น้องแล้วก็มี อ่าผักสะแงง แล้วก็มีหมัก อื้อพี่น้องหรือว่าผักทองแล้วก็มีเห็ดหูหนูเห็ดกระตัน แล้วก็สิมามีหมัก บวบนี่พี่น้องเด้อ ใส่หมักบวบนำอันนี้เป็นเครื่องแกงหน่อไม้ของเฮา อ้นสิเอาอันนี้ลงเลยพี่น้องเด้อ เอาหมักอื้อกับหมัก กับเห็ดกระตันลงพี่น้อง เจติมกับไอ้น้อยเพิ่นป้อนนก เพิ่นเลี้ยงนกเอี้ยงนก นกเอี้ยงนกอันน่ะนกเอี้ยงหยังเออติมอันนี้นะ เอี้ยงควายบ่ นกเอี้ยงหยังเออติมนี่ นกเอี้ยงนกเอี้ยงหมู แกงหน่อไม้สู่เพิ่นกิน นี่ก็คือข้าวเบื่อที่อ้นตำแล้วพี่น้อง ตำแล้วแล้ว ซื้อใส่น้ำยานาง รอยน้ำยานางพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนเด้อพี่น้องเด้อฝนสิตก ฟ้าดังเปล่งปังเปล่งปัง เราก็จะมาใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องใส่แป้งนัวลงไป อ้นก็มาใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ เอาปลาแดกใส่ หม้อก็เริ่มผดแล้ว หม้อผดแล้วก็สิใส่ข้าวเบื่อด้วยจ้ะพี่น้อง ข้าวเบื่อลงไป ใส่ข้าวเบื่อ ใส่หมักอื้อหมักบวบใส่หมักบวบ ใส่หมักบวบ มันฮ้อนโทรศัพท์มันใต้แผลก็ได้ เสียงผ้าดังเด้อฝนตกพี่น้องเอ้ย พอดีกินสำเนาะหม้อน้อยๆ ฮะ นี่แกงหน่อไม้พี่น้องน้องสะใภ้มาเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อสาวตุ้ย เพราะว่ามาแกงหน่อไม้อยู่ห้านเจ๊ติ๋มอยู่หลุมพี่น้องก็บ่ได้แกงอยู่ห้องเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศแน่ เสียงน้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อฝนตก พายุเข้าเนาะตุ้ยเนาะ
โดย
ทั้งลมทั้งฝนมาบางแห้งโอ้ เสียงฟ้าดังพี่น้องเอ้ยบุมบัมบุมบัม ตายาน ก็รอให้อันนี้มันสุกพี่น้องรอให้มัน บวบ บวบสุกข้าวเบื่อสุกแล้วเราก็เอาอันนี้ลง เอาอันนี้ลงนะพี่น้องเด้อนี่เครื่องแกงอะไรอันก็ผักคะอันก็ผักหมออื้ออันนี้ก็ ผักสะแงง รอให้อันนี้สุกก่อน หน่อไม้กระพดแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกโห ทั้งลมทั้งฝนแห้งแห้งแห้ง มันนี้อ้นก็สิใส่ ยอดหมัก อื้อลงเด้อพี่น้องเด้อ ยอดหมักอื้อลง มาใส่ ผักคะ ใส่ผักสะแงง เอาลงไปน้ำเดียวเลยปนกันพี่น้องเลยผสมประสาน แกงหน่อไม้ก็ถือว่าแล้วเหรอเด้อ ใครอยากก็นำมาเด้อจ้ามาสู่ทุกคน แล้วแล้ว แล้วแล้วเสียงคนแห้งๆสาวแจ้วอะทอดเหงือกให้พี่น้องเด้อ ทอดเหงือกให้ใครเฮ้ย
เคยเหนือทองค่ะจ้า
ทอดเหงือกให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง ฝนตกพี่น้องผู้ฟ้าผู้ เมื่อพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนฝนตกพี่น้องพี่น้องเด้อเสียงมันนองคันอ้นเว้าคอยบ่ได้ยินก็ขอโทษน้ำมันลายพายุเข้าพี่น้อง โอ้ อ้าว พายุเข้า เป็นตาย่านพี่น้อง คลิปนี้อ้นกันลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อฟ้าล้างฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกหักกะเซานี่นะ เปียกหมด อ่านห่านฝนตกพี่น้องรับก่อนสบายดีบ๊ายบายมาสักครู่ทุกคน